ที่ Amsterdam สนามเด็กเล่นทำจากไม้ ไม่ใช่พลาสติก
สวัสดีเช้าวันที่สามใน Amsterdam วันนี้นะฮะพาทุกคนมาเดินเล่นอยู่สวนสาธารณะ ทุกคนออกมาทำกิจกรรมกัน แต่ที่สำคัญคือเขาแบบรักษาธรรมชาติได้ดีมากอะแต่ความเก๋อยู่ตรงนี้ทุกคนมีน้องเป็ดเว้ยเต็มเลยดูสิเนี่ยเป็นสิ่งแรกที่มีความรู้สึกว่าเออมาที่นี่แล้วสัตว์มันอยู่ร่วมกับเราได้มีความสุขอะน้องไม่ได้ตื่นคนนะเว้ยดูดิน้องออกมาอาบแดดความเจ๋งมันอยู่ตรงนี้แหละ ทุกคนดู มีสนามเด็กเล่นที่เขาทำจากไม้อะเขาอยากให้คนอยู่กับธรรมชาติจริงๆอะแม้แต่มานั่งโยกก็เป็นไม้ คือเขาใส่ใจเนาะไม่ใช่เอาของเล่นพลาสติกมาทำไม้มันก็เป็นสิ่งที่คงทนอยู่ได้นานนะนี่ก็ชิงช้า สนามเด็กเล่นเนี่ยถือว่าเจ๋งเลยแหละเห็นไหมเขาก็จะมีตาข่ายให้เด็กปีนเล่นแต่ก็งงว่าเด็กเนี่ยจะปีนขึ้นถึงไอ้ชั้นบนยังไงวะเพราะมันไม่มีขั้นไม่มีอะไรให้เหยียบเลยนี่มันจะมีขั้นแค่ตรงเนี้ยไม่รู้เหยียบได้ปะตรงข้างๆนี้นะฮะก็จะมีดงเฟิร์นเป็นดงเบลเริ่มเลยอันนี้เฟิร์นดงยักษ์เลยจ้าเขาค่อนข้างให้ความสำคัญกับสุขภาพแล้วก็การออกกำลังกายนะฮะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสนามกีฬานะฮะนี่ไงทุกจุดที่เป็นที่นั่งก็จะมีถังขยะแล้วก็รถขยะเขาตามมาเก็บเกือบทุกๆชั่วโมงเลยอะตรงกลางแยกเลยก็จะมีจุดทิ้งขยะเบลเริ่มเบอเทิมเลยเห็นไหมทุกคนดูวิวตรงนี้ดิเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่อยู่ใจกลางเมืองนะฮะชอบตรงหญ้าของเขาเนี่ยจะมีดอกเล็กๆเต็มไปหมดเลยและกระจายเต็มพื้นเลยมีความรู้สึกแบบสวรรค์หรือเปล่าเนี่ยฟินจ้าทุกคน